สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางเพศค่ะ หรือว่า LGBTQ+ นะคะ คือกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือเป็นเพศทางเลือกนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีอัตลักษณ์ทางเพศ หรือรสนิยมทางเพศที่แตกต่างไปจากคนส่วนใหญ่ในสังคมค่ะ โดยคำว่า LGBTQ นะคะ ย่อมาจาก L Lesbian กลุ่มผู้หญิงรักผู้หญิง G Gay กลุ่มชายรักชาย B Bisexual หรือกลุ่มที่รักได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง T Transgender คือกลุ่มคนข้ามเพศจากเพศชายเป็นเพศหญิงหรือเพศหญิงเป็นเพศชาย Q Queer คือกลุ่มคนที่พึงพอใจต่อเพศใดเพศหนึ่งโดยไม่ได้จำกัดเรื่องเพศและความรักค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพศทางเลือกยังสามารถอธิบายตามความหมายของเพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศได้ค่ะ เพศวิถีนะคะ คือความรู้สึกรสนิยมทางเพศ รวมถึงความพึงพอใจทางเพศที่มีต่อบุคคลอื่น โดยจะแบ่งออกเป็น 4 ลักษณะหลักๆนะคะ ได้แก่ 1. รักต่างเพศค่ะ คือผู้ที่มีรสนิยมชื่นชอบเพศตรงข้ามหรือบุคคลต่างเพศ เช่น ผู้ชายชอบผู้หญิงหรือผู้หญิงชอบผู้ชายนะคะ 2. ค่ะ รักเพศเดียวกัน คือผู้ที่มีรสนิยมชื่นชอบเพศเดียวกัน แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆนะคะ ได้แก่ เลสเบี้ยนและเกย์ค่ะ 3. ไบเซ็กชวลนะคะ คือผู้ที่มีรสนิยมชื่นชอบทั้งเพศหญิงและเพศชาย โดยจะมีอารมณ์เสน่หากับเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ได้ค่ะ 4 นะคะ คือไม่ฝักใฝ่ทางเพศค่ะ คือผู้ที่ไม่สนใจเรื่องเพศสัมพันธ์ แต่เพียงรู้สึกสนิทสนมผูกพันกับบุคคลอื่นค่ะ ส่วนอัตลักษณ์ทางเพศนะคะ คือการรับรู้ว่าตนเองต้องการเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงค่ะ ซึ่งบางคนอาจมีอัตลักษณ์ทางเพศตรงกับอวัยวะเพศและโครงสร้างทางร่างกายค่ะ แต่บางคนก็อาจจะมีลักษณะทางเพศแตกต่างไปจากโครงสร้างของร่างกายนะคะ หรือเรียกคนกลุ่มนี้ว่าคนข้ามเพศค่ะ หรือว่า transgender นะคะ โดยคนข้ามเพศอาจเป็นผู้ที่ไม่สามารถกำหนดให้ตนเองเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเพียงเพศใดเพศหนึ่งได้ด้วยค่ะ ต่อมาจะพูดเกี่ยวกับ Pride Month นะคะ หรือเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศค่ะ ซึ่งก็จะมี Pride Parade ด้วยนะคะ หรือ LGBTQ Pride นะคะ คือการเดินขบวนของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะ ที่จะเปิดเผยตัวตนอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องถูกกดอยู่ภายใต้บรรทัดฐานของสังคมสองเพศอีกต่อไปค่ะ ก็จะมีป้ายเชียร์ต่างๆนะคะ เขียนด้วยสีหลากสีถ้อยคำทรงพลังนะคะ เช่น Love is Love หรือ Proud to be me ค่ะ พร้อมธงสีรุ้งที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของ LGBTQ+ นะคะ ซึ่งก็จะออกมาเดินตามถนน แล้วก็ออกมาด้วยความภาคภูมิใจและรักตัวเองนะคะ ก็จะมีคำประโยคนี้นะคะ Gender preference does not define you, your spirit define you คือสารที่ LGBTQ+ ต้องการจะสื่อ เพราะแม้ปัจจุบันนะคะ กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศจะได้รับสิทธิ์มากขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลก แต่ก็ยังคงห่างไกลกับคำว่าเท่าเทียมทั้งในประเด็นสิทธิทางกฎหมายทางการแพทย์และอื่นๆนะคะ ในส่วนของ Pride Parade นะคะ มีจุดเริ่มต้นมาจากการจลาจล Stonewall เมื่อปี 1969 ซึ่งขณะนั้นสิทธิ์ของ LGBTQ ยังไม่ได้รับการยอมรับและเป็นช่วงที่ถูกใช้ความรุนแรงด้วยทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ รวมถึงไม่ได้รับสิทธิ์ที่เท่าเทียมกับคนอื่นๆในสังคม สาเหตุที่ต้องเป็นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็เพราะมีเหตุการณ์สำคัญอย่างการจลาจล Stonewall เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ 28 มิถุนายน คริสตศักราช 1969 ตำรวจพยายามจับกุมกลุ่ม LGBTQ นะคะ ที่ผับค่ะในกรุงนิวยอร์ก เนื่องจากการแต่งกายผิดเพศผิดกฎหมายในสมัยนั้น และมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องข้ามคืนมาที่บริเวณถนนหน้าผับ เหล่ากลุ่มความหลากหลายทางเพศที่ถูกกระทำมาตลอดนะคะ ก็เลยได้เปล่งเสียงเรียกร้องสิทธิ์ที่จะเป็นตัวเองอย่างกล้าหาญค่ะ กลายเป็นการชุมนุมกันเพื่อสิทธิ์ของ LGBTQ อย่างแท้จริงค่ะ และเป็นครั้งแรกที่สิทธิ์ของ LGBTQ ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการเล่าเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ